สวัสดีค่ะ พบกับครูอังกันอีกแล้วนะคะ เอ๊ะวันนี้ครูอังจะมาทำอะไรนะ วันนี้นะคะครูอังจะมาเล่านิทานประกอบการเชิดหุ่นนั่นเองค่ะ เด็กๆอยากรู้กันหรือยังคะว่า วันนี้ครูอังจะมาเล่านิทานเรื่องอะไร วันนี้นะคะครูอังจะมาเล่านิทานเรื่อง กระต่ายตื่นตูม ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปรับชมและรับฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ ตัวละครในเรื่องนี้นะคะจะมีสัตว์สามตัว ตัวที่หนึ่งคือ เจ้ากระต่าย ตัวที่สอง เจ้าไก่นั่นเองค่ะ และตัวสุดท้ายนะคะคือ เจ้านกฮูก เราไปรับชมและรับฟังพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ในป่าแห่งหนึ่ง มีเจ้ากระต่ายอยู่ตัวหนึ่ง นอนอยู่ใต้ต้นส้ม เป็นประจำทุกวัน แต่ในวันนี้เมื่อเจ้ากระต่ายนอนงีบอยู่ดีๆ ก็ได้ยินเสียงดัง ตุ้ม เจ้ากระต่ายตกใจ ฮะ นี่คือเสียงอะไร เสียงระเบิดหรือเปล่า ช่วยด้วย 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 เสียงระเบิดแน่ๆเลย ช่วยด้วย ช่วยด้วย เจ้ากระต่ายตกใจตื่นและรีบวิ่งหนี ช่วยด้วย ช่วยด้วย ร้องขอให้คนช่วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย เสียงระเบิด เสียงระเบิด ช่วยด้วย ช่วยด้วย และเจ้ากระต่ายก็วิ่งหนีเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ วิ่งหนีเรื่อยๆ เรื่อยๆ จนพบกับเจ้าไก่ เจ้าไก่จึงถามกระต่ายว่า เจ้าต่ายเกิดอะไรขึ้นน่ะ ช่วยด้วย ช่วยด้วย เจ้าต่ายจึงตอบไปว่า ข้าได้ยินเสียงดังตุ้ม เหมือนเสียงระเบิดจากทางนู้น ช่วยด้วย ช่วยด้วย เจ้ากุ๊กไก่ก็ตกใจ เจ้าไก่ได้ยินดังนั้นจึงตกใจ และรีบวิ่งหนีพร้อมกับกระต่าย ฮะ เสียงระเบิดอย่างนั้นเหรอ เราไปกันเถอะ เราหนีกันเถอะ ไปเลยไปเลย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ข้าจะไม่อยู่ที่นี่แล้ว ช่วยด้วย ช่วยด้วย เมื่อเจ้าไก่และเจ้ากระต่ายได้วิ่งหนีไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ วิ่งหนีไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ ก็ได้พบกับ เจ้านกฮูกนั่นเอง ก็ได้พบกับเจ้านกฮูกนั่นเอง ช่วยด้วย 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 นกฮูกจึงถามกระต่ายว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะ เจ้าวิ่งหนีอะไรมา เจ้ากระต่ายจึงเล่าทุกอย่างให้นกฮูกฟังว่าตนไปเจออะไรมา ข้าได้ยินเสียงดังตุ้มจากใต้ต้นส้มที่ข้าหลับอยู่ เหมือนเสียงระเบิดเลย ข้าว่ามันเป็นระเบิดแน่ๆนะ ข้ากลัวมากเลย ช่วยข้าด้วย ช่วยข้าด้วย เจ้านกฮูกจึงเกิดสงสัยขึ้นมา และถามเจ้ากระต่ายว่า เจ้าได้ยินเสียงจากไหน พาข้าไปหน่อยได้ไหม เจ้านกฮูกที่มีสายตาอันแหลมคม อยากจะไปเห็นเสียงระเบิดที่กระต่ายว่าด้วยตาตัวเอง เจ้าจะไปจริงๆหรอ แต่ข้ากลัวมากเลย แต่เจ้าต้องระวังตัวด้วยนะ เพราะมันเสียงดังมากๆ ได้สิ พาข้าไป และเจ้ากระต่ายก็ได้พาเจ้านกฮูกไปยังใต้ต้นส้มที่ได้ยินเสียงดังนั่นเอง นี่ไง นี่ละที่ข้าได้ยิน ไหนข้าขอดูหน่อยสิ เจ้านกฮูกจึงได้สำรวจรอบๆต้นส้ม เอ๊ะ แล้วนี่ลูกส้มๆคืออะไร เสียงนี้หรือเปล่าที่เจ้าได้ยินน่ะ ฮะ มันคือเสียงอะไร เจ้ากระต่ายสงสัยขึ้นมา เจ้านกฮูกที่มีสายตาอันแหลมคมก็ได้พูดกับกระต่ายว่า มันคือเสียงส้มตกหล่นมาจากต้นไม้ยังไงล่ะ อย่างนั้นหรอกหรือ นี่ข้าตกใจไปเองอย่างนั้นหรือ และเจ้านกฮูกก็ได้ให้เจ้ากระต่ายไปบอกข่าวกับเพื่อนๆ ว่าเสียงที่ได้ยินนั้นไม่ใช่เสียงของระเบิดแต่อย่างใด แต่เป็นเสียงของส้มที่ตกลงมาจากต้นไม้ ด้วยแรงกระแทกที่รุนแรง จึงได้ยินเสียงดังตุ้มนั่นเอง โอเค โอเค เดี๋ยวข้าจะไปบอกเพื่อนๆ ว่ามันคือเสียงส้มตก มันไม่ใช่เสียงระเบิด ต่อไปนี้เจ้าต้องระวังคำพูดให้ดีๆ ถ้าเจ้ายังไม่รู้ว่ามันคืออะไร เจ้าอย่าเพิ่งตื่นตูมไปบอกคนอื่นว่ามันคือเสียงอันตราย เข้าใจหรือไม่ เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว ข้าขอโทษ เด็กๆรู้ไหมจ๊ะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เมื่อได้เห็นหรือได้ยินเสียงอะไร ต้องดูและคิดให้ดีก่อน อย่าเชื่อคนง่าย และอย่าตื่นตกใจจนหนีเตลิดไป เพราะอาจได้รับอันตรายแก่ตนเองและผู้อื่นด้วยนะจ๊ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ นิทานเรื่องกระต่ายตื่นตูมสนุกกันไหมเอ่ย ทั้งสนุกและได้ข้อคิดด้วยใช่ไหมล่ะคะ ถ้าเด็กๆสนุกเดี๋ยวรอบหน้าครูอาจจะนำนิทานมาเล่าให้เด็กๆฟังกันอีกนะคะสำหรับวันนี้เจ้าตายและเจ้าฮูกขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย